เอาละครับ3 ยกเนี่ยไม่ต้องไหว้ครู สบายใจอยู่แล้ว ทีมงานอีโต้มวยไทย
ขวางหน้าดิ ดันออก
สนับสนุนโดยท่านเลขาอบต.ตำบลกุดชุมเนาะค่ายนี้ อย่าลืมนะครับวันที่2 มีนาคม วันที่2 กุมภาพันธ์เนาะ2 กุมภาพันธ์
ขวางแม่ขวางแม่
พานักมวยไปเปรียบรอบประกบคู่มวยเยอะๆนะครับที่บ้านพระเจ้า เดี๋ยวรายการนี้น่าติดตามครับชกวันที่11 มีนาคม พอดีปีนี้ท่านนายก ตำบลกุดชุมนะเทศบาลกุดชุมหมดวาระเหมือนกันก็เลยไม่ได้จัดมวยฟรีให้แฟนมวยได้ชมกัน เราไปดูอย่างอื่นแทนครับ
เอาเลยเอาเลยควัด เอาเลย
โดนกระจับไม่เป็นไรนะครับขอกันกินมากกว่านี้ แดงครับบารมี
หุ่นดีเหลือเกินครับน้ำเงินโอ้โห
น้ำเงินครับกล้าศึก
อ้าว
เดี๋ยวขอเวลานอกว่าอ้าวต่อเลยครับ
โอเคเลยต่อเลยต่อเลย
<laughs> มาเดินเข้าไปครับบารมี
รายการไหนก็แล้วแต่ครับติดต่อเดชสิงห์ครับทีมงานป๋าหำชุมแสงชัย ผู้ใหญ่ยาอย่างนี้ติดคู่มวยติดต่อได้ฮะ นำไปชกทุกรายการทั่วฟ้าเมืองไทย เอาปีสองครับปีสองทนไม่ทนทนไม่ทน เอาเอ้ยโดนตรงไหนครับยังลุกขึ้นเร็วครับไม่นับครับลุกขึ้นเร็ว เอาแล้ว อ้าวอย่านะลูกอย่า ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อ้าว เราต้องนับเลยครับ ลุกขึ้นแล้วครับลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นครับ ครับ
โอ้ ว้าวตัวนี้โดนจริงๆโอ้โดนจริงๆครับลุกขึ้นมาแล้วโดน โอ้โห ร่วงเลยครับ